นายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะประธานกรรมการเฉพาะกิจบริหารสถานการณ์อันเนื่องมาจากความไม่สงบในเมียนมาพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดตลอดจนผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกเดินทางด้วยเครื่องบินของกองทัพบกจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกเขตดอนเมืองไปยังท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ โดยเมื่อเดินทางถึงที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดรองนายกรัฐมนตรีและคณะเข้ารับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์แผนเผชิญเหตุและการปฏิบัติของฝ่ายไทยในการช่วยเหลือประชาชนจากพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่สามและนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องร่วมบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดนจากการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนนะคะแล้วก็สำรวจบรรยากาศการค้าการขายที่บริเวณชายแดนตลาดริมเมยหมู่ที่สองบ้านริมเมย ขณะที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าการค้าชายแดนในช่วงที่เกิดสถานการณ์รุนแรงในเมียนมาค่ะการเดินทางเข้าออกบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งบ้านริมเมยยังมีสภาพปกติยกเว้นผู้เดินทางออกจากเมียนมาที่ไม่สามารถข้ามเข้ามายังฝั่งประเทศไทยได้เนื่องจากว่าระบบคอมพิวเตอร์ในฝั่งเมียนมาขัดข้องนะคะก็เลยไปกระทบต่อประชาชนที่เดินทางเข้าออกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนจนถึงปัจจุบันค่ะนี่ก็สามวันแล้วที่ระบบของทางเมียนมามีความขัดข้องทำให้เกิดปัญหาในการเดินทางเข้าออกของประชาชน ส่วนเรื่องของการนำเข้าและส่งออกสินค้าผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองพบว่าทางฝั่งเมียนมาปิดทำการชั่วคราวตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายนรวมทั้งสิ้นปิดเป็นเวลา สี่ วันซึ่งรถบรรทุกจากฝั่งเมียนมาที่ข้ามเข้ามาส่งสินค้าก่อนหน้านี้ด่านศุลกากรแม่สอดและตรวจคนเข้าเมืองได้อำนวยความสะดวกทางการค้าโดยให้กลับเข้าประเทศได้ทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งและท่าข้ามธรรมชาติโดยผ่อนผันพิธีการทางศุลกากรเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการค่ะ